อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกัดกาลอัลลอฮุตะบาระกะวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีน วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาวนะอินกุนตุมมุมินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเป็นเจ้าแห่งเรา จงประสบแด่พี่น้องผู้รับฟังที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับมีหลายสาเหตุด้วยกันอันเป็นเหตุทำให้ผู้คนมีการเพิกเฉยต่อการทำอิบาดัต ทั้งที่จริงๆแล้วอิบาดัตก็คือการบำเพ็ญภาวนาการถวายความจงรักภักดี ต่อผู้ที่เรารักเราชอบเรา มีหนี้บุญคุณในการที่จะต้องก้มกราบสุญูดหรือถวายความจงรักภักดีหรืออิบาดัต และแน่นอนที่สุดสำหรับเรามุสลิมก็คืออัลลอฮ์ จริงๆแล้วกับคำว่าอิบาดัตเนี่ย นอกจากจะมีนิยามว่ากุลลุมายุฮิบบุฮุลลอฮุวะยัรฎอฮ์ ทุกๆสิ่งที่อัลลอฮ์รัก และอัลลอฮ์ยินดี จะเป็นคำพูดมินเกาลินเอาฟิลิน เอาอิอติกอดินจะเป็นคำพูด เป็นการกระทำหรือความนึกคิดเราเรียกกรอบของสำนวนดังกล่าวนั้นน่ะหรือสาระรายละเอียดนั้นว่าอิบาดัต อิบาดัตเราแปลกันว่าคือการถวายความจงรักภักดีการอามันหรือการทำการสักการะอย่างไรก็ตามจะแปลอย่างไงก็เถอะแต่อยากจะได้ให้เกิดความรู้สึกตรงนี้นิดหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่เรามีความรู้สึกเองว่าเราจำเป็นต้องกระทำไม่ใช่หมายความว่าอัลลอฮ์บังคับเรา ความรู้สึกต่อการที่เราจะมีเองว่าอัลลอฮ์ ว่าเรา จำเป็นต้องปฏิบัติดีกว่าความรู้สึกที่เรามีว่าอัลลอฮ์บังคับเรา ท่านทั้งหลายครับเราได้รับเนื้อนาบุญได้รับโชคลาภได้รับ อะไรต่อมีอะไรมากมาย มันจะต้องก่อเกิดความรู้สึกในการที่จะสนองบุญคุณต่อผู้ให้ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากตัวของเราเองไม่ต้องรอให้ผู้ให้คอยเรียกร้องคอยบอกว่าต้องขอบคุณฉันนะต้องสักการะฉันนะต้องอย่าลืมหนี้บุญคุณฉันนะ ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นเราจึงกล่าวและต้องการที่จะทำความเข้าใจตรงนี้ว่ามันเป็นความจำเป็นซึ่งเราบอกว่าเราเองเป็นคนกำหนดตัวความจำเป็นนี้ว่าเราจะต้องถวายความจงรักภักดีว่าเราจะต้องทำอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน แน่นอนความรู้สึกที่ได้ ผลขยายที่ออกไปจากความรู้สึกตัวนี้มันมีดีแล้วก็มีมากกว่าเนื่องจากเราจะเกิดความรู้สึกว่าเราได้ทำ จะเกิดความรู้สึกว่าเมื่อเราทำแล้วเราทำอย่างมีความสุขไม่ใช่ทำเพราะถูกบังคับแต่ทำเพราะอยากจะทำท่านทั้งหลายครับหลายสาเหตุด้วยกันที่ทำให้ผู้คนเพิกเฉยต่อการทำอิบาดัต จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราจะพิจารณา กันดู ค่อนข้างจะถ่องแท้สักนิดหนึ่งเราจะพบว่า อาการแห่งความเพิกเฉยที่ผู้คนพึงมีต่อการถวายความจงรักภักดีหรือภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีอาการอยู่มากมายทั้งอาการที่เกิดขึ้นทั้งภายนอกและอาการที่เกิดขึ้นทางภายใน ตัวอย่างที่จะขอนำมาเสนอก็คือ อาการที่เกิดขึ้นทาง ภายในอันได้แก่กอสวะตุลกอล หัวใจที่แข็งกระด้าง เรามีความรู้สึกว่าบางทีจิตใจของเรานี่มันมีแข็งมีความแข็งกระด้างมีความหยาบ จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่า หัวใจนี่มันกลายไปเป็นหิน หัวใจมันลื่นด้วยซ้ำไม่ใช่หินที่ขรุขระอย่างเดียวหินที่ลื่นด้วย แปลได้ความว่าอะไรที่มันจะเกาะอยู่ที่หินที่ลื่นเนี่ยมันเกาะไม่ติด เมื่อถูกน้ำฉีดถูกน้ำรดลงไปสิ่งที่เกาะอยู่บนหินแล้วก็ลื่นด้วยนั้นมันก็จะไหลละลายไปพร้อมกับน้ำ หัวใจ ของคนบางคนหรือหัวใจบางดวงนั้นมีลักษณะกลายสภาพจากหัวใจซึ่งเรารู้จักว่าหัวใจก็คือก้อนเนื้อก้อนหนึ่งที่อยู่ในหัวอกของเราเนี่ยกลายไปเป็นก้อนหินที่ลื่นอีกต่างหาก นั่นคือลักษณะของหัวใจที่แข็งซุมมะกอซัตกุลูบุกุมมิมบะดิซาลิกฟะฮิยะกัลฮิจาระเอาอัชัดดุกอสวะ นะครับนี่อัลกุรอานก็พูดให้เราได้เห็นว่า หัวใจที่แข็งกระด้างนั้นก็เปรียบได้กับหินหรือแข็งกว่าหินด้วยซ้ำไป มันไม่อ่อนไหว มันไม่ยอมรับมันไม่ยอมที่จะ พินิจพิจารณาหรือวิเคราะห์ข้อมูลใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะพูดจะจาหวานล้อมชักแม่น้ำทั้งห้าจะเป็นสิ่งคำที่มีเหตุมีผลในเชิงตรรกะหรือไม่ยังไงก็ตามมันดึงดำมันงงงวยมันเซ่อซ่ามันดึงดันต่อการที่มันจะไปของมันอย่างที่มันอยากจะไปนั่นคือหัวใจที่อำมหิตหัวใจที่ไม่อ่อนไหว ในการที่จะพลิ้วหรือในการที่จะรับรู้ในการที่จะให้สิ่งใดมาเกาะเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวมันเลยมันด้าน มันไม่อ่อนไหวมันดื้อมันดึงจนสุดขนาดทีเดียว ท่านทั้งหลายที่เคารพครับนอกเหนือไปจากลักษณะที่จะเกิดความเพิกเฉยต่อการทำอิบาดัตจะเกิดขึ้นมาจากหัวใจที่แข็งกระด้าง แน่นอนที่สุดมันก็ยังเกิดขึ้นมาได้จากลักษณะของ การหลีกห่าง ต่อการที่จะสนใจต่อการที่จะดูต่อการที่จะติดตามวิเคราะห์พิจารณา พระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อาดมุตตะอัสซุรบิอายาติลกุรอาน อ่านกุรอานแล้วก็ไม่เกิดผลอะไรเลยจากการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน อ่านไม่ว่าจะอ่านอะไรอ่านไปก็อ่านไปอย่างนั้นเองไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลยไม่ว่าอัลกุรอานจะเตือน จะวะอีด อัลกุรอานจะตัควีฟจะคู จะบอกถึงพยันตรายที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าอัลกุรอานจะใช้ หรืออัลกุรอานจะห้าม หรืออัลกุรอานจะเปรยจะบอกถึงเรื่องของ ลักษณะที่จะเกิดขึ้นกับคนทุกคนในวันกิยามะห์ ปรากฏว่า เขาได้ยิน เขาได้ฟัง ก็เหมือนกันกับได้ยินได้ฟังกะลามหรือคำพูดอื่นจากอัลกุรอานนั่นเอง หัวใจของเขาปิด หัวใจของเขาไม่รับหัวใจของเขาไม่สะทกสะท้านมันไม่ได้มีอิทธิพลต่อการที่จะไปแปรเปลี่ยนหัวใจของเขาเมื่อเขาได้อ่านอัลกุรอานเลย ท่าน ทั้งหลายครับ จริงๆแล้วแม้คนไม่เข้าใจความหมายอัลกุรอานเมื่อได้อ่านอัลกุรอานคนเหล่านั้นก็มีความรู้สึก ทำให้หัวใจที่แข็งนั้นนิ่มลง เพราะถ้าไม่งั้นการอ่านอัลกุรอานโดยไม่เข้าใจความหมายนั้นจะไม่ได้ผลบุญหรอกแต่นี่เพราะมีอิทธิพลในการที่จะทำให้หัวใจที่เข้มแข็งนั้นนิ่มลงมา การ อ่านอัลกุรอานจึงจะต้องเกิดมรรคเกิดผลเกิดชิ้นเกิดอันเกิดประโยชน์ แต่สำหรับคนบางคนนั้นได้ยินเสียงอัลกุรอานก็ไม่ได้แตกต่างไปจาก กะไอยิกะลามินอาคอดก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการได้ยินเสียงอื่นเลย หากแต่ยิ่งทำให้เกิดความรู้สึก ตีบตัน สับสน ไม่ชอบระคายต่อการที่จะได้ยิน ไม่สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้อ่านแล้วไม่อร่อยอันนี้เป็นตัวสังเกต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เราขยันอ่านอัลกุรอานอย่างเช่นในช่วงเดือนรอมฎอนเป็นช่วงที่เรารับการสนับสนุนให้อ่านอัลกุรอาน ถ้าเราอยากจะรู้ว่าอัลกุรอานให้อะไรแก่เราโดยตรงหรือไม่นอกเหนือไปจากการอ่านที่ได้รับผลบุญนั้นเราดูได้เลย ใครก็ตามที่อ่านอัลกุรอานเพียงไม่กี่นาทีแล้วเกิดความรู้สึกน่าเบื่อเหลือเกินฟาลายัสตติอายัตลุลกุรอานลีดะกออิกินมะดูดะตินไม่ไหวที่จะอ่านกุรอานเพียงแค่ 2-3 นาทีนี้ก็แย่แล้วหาวอดวอดวอดจะหลับ ฟัดลันอันติลาวะติลวิรดอัลยามีและอะไรสิจะไปอ่านวิริด ที่ต้องอ่านกันเป็นประจำวัน ให้ชัดเจนตรงนี้นะครับ เราพบว่าคนบางคนเนี่ยเวลาอ่านอัลกุรอานนี่เกิดความรู้สึกว่า อ่านแล้วยิ่งมันยิ่งอร่อย จริงๆตั้งใจจะอ่านเพียงยูซุเดียวพอได้ยูซุหนึ่งอีกหน่อยนึงได้ไปเป็น2ยูซุได้อีกหน่อยนึงได้ไปเป็น3ยูซุ ทั้งที่ไม่เข้าใจความหมายเพราะความอร่อยเพราะความสนุกกับการที่ปากได้อ่านอัลกุรอาน ที่จริงแล้ว ถ้าจะมองกันลึกๆเนี่ยเรามีความสนุกจากการอ่านอัลกุรอานนอกเหนือไปจากการอ่านหรือลำพังการอ่านมากมายก่ายกอง ได้พูดได้คุยได้สนทนากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน คงจะไม่มีการพูดจาหรือสนทนากับใครที่จะมีความสุขแก่เรามากไปกว่าสนทนาหรือพูดจากับอัลลอฮ์เป็นแน่ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับแต่คนบางคนนั้นกับการอ่านอัลกุรอานเพียงแค่จะไปเปิดอัลกุรอานนั้นเริ่มหาวแล้วชัยฏอนเริ่มมาเยี่ยมแล้วเริ่มดึงอ่านไปได้หน้าหนึ่งตาก็มองไม่เห็นแล้ว 3-4 บรรทัดของอัลกุรอานมารวมเป็นบรรทัดเดียวอะไรกันแล้วอะไรประมาณนี้นี่ก็เป็นดัชนีเป็นตัวชี้ให้ได้เห็นซึ่งตัวใครตัวมันหรอกครับสิ่งที่พูดมานี้ไม่ได้แปลว่าคำพูดนี้จะไปรักษาใครแต่ตัวเองคนฟังเองจะต้องนำเอาคำพูดนี้ไปเป็นประหลอดแล้วก็วัดอุณหภูมิของตัวเองว่าตัวเองอยู่ในฐานะที่มันเป็นลักษณะ สูงหรือต่ำถ้าเปรียบกับความดันนะครับก็ลองนำเอาพิจารณาดูเพื่อประโยชน์สำหรับตัวเราเองแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าเราเป็นอย่างไรครับก็ต้องขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮ์จงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์